สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นสัปดาห์ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ ก็เข้าสู่เดือนที่สองจะสู่เดือนที่สามแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูด ในส่วนของประเด็นราคาสินค้าเกษตรนะครับ ที่หลายๆท่านสนใจนะครับ ก็ในส่วนของเกษตรกรเนี่ย เวลาเราปลูกพืชเนี่ย แต่ละปีเนี่ยเรามีการขายนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่า ราคาที่เราขายได้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ พื้นที่ทั่วไป หรือว่าเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านๆมาเนี่ย ราคามันสูงหรือมันต่ำนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูสินค้าเกษตรหลัก ที่เป็นสินค้าสำคัญนะครับ ที่ทาง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ได้ทำสเกลราคาไว้ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือมีทั้งราคาแจ้งเตือนราคาต่ำ ราคาที่เริ่มจะต่ำ แล้วก็ราคาที่สูงโดยใช้สัญลักษณ์เป็นสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ผมขออนุญาตเอาข้อมูลในส่วนของสำนักงานเศรษฐกิจ เพื่อการเกษตรนะมาเผยแพร่ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูสินค้าแต่ละชนิดนะครับว่า ในปีนี้เนี่ยราคาเป็นยังไงนะครับ โดยเริ่มที่ในส่วนที่ราคาจะดีกว่านะครับ ก็คืออ่าดูสินค้าตัวแรกนะครับ เริ่มที่ปีนี้ถือว่าราคายังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอ่าดูปีแรก อ่าตัวแรกนะครับ สินค้าตัวแรกก็คือข้าวโพดนะครับ โดยเฉพาะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เนี่ยผมย้ำตลอดนะครับว่าข้าวโพดเนี่ย เป็น สินค้าเกษตรที่มีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ในปีสองปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่สถานการณ์โควิด แล้วก็เริ่มคลี่คลายเนี่ย ดูลักษณะ ลูกศรชี้นะครับ ก็คือตอนนี้ราคาโดยเฉลี่ยทั่วประเทศเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบสี่ สตางค์นะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ ก็เมื่อดูจากลูกศรท่านผู้ชมจะเห็นว่าชี้ไปที่สีเขียวนะครับ ก็แสดงว่าราคาสูงนะครับ ก็เป็นราคาที่สบายใจนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็คือยังห่างไกลจากสีเหลือง ซึ่งเป็นสัญญาณแจ้งเตือนเยอะนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ ข้าวโพดนะครับ ราคายังสูงนะครับ ตัวที่สองนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมย้ำตลอดก็คือในส่วนของมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังตรงนี้เป็นราคาโรงงานที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้ทำไว้นะครับ ซึ่งราคาก็อาจจะ เคลื่อนจากในส่วนที่ผมรายงานเพราะว่าผมรายงานจากเรียลไทม์จากหน้าโรงแป้งแล้วก็หน้าร้านรับซื้อซึ่งโดยทั่วไปราคาเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณสามบาทนะครับสามบาทนิดโดยซ้ำในส่วนของมันรวมด้วยนะครับ ในส่วนของมันสำปะหลังราคาโรงงานนะครับราคาที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรทำไว้ก็คือสองบาทแปดสิบห้านะครับราคานี้ไม่สำคัญที่ที่อยากจะให้ท่านผู้ชมดูก็คือ ตัวที่เป็นลูกศรชี้ไปที่สีเขียวนะครับก็แสดงว่าราคาเนี่ย ยังสูงนะครับก็คือมาด้านสีเขียวนะครับ แล้วก็เต็มสีเขียวก็สี่บาทนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปเก่าๆผมเนี่ยผมก็ยัง หวังไว้ว่าไปถึงสี่บาทต่อกิโลกรัมได้นะครับในส่วนของมันสำปะหลังนะครับซึ่งตอนนี้ก็ แถวจังหวัดชัยภูมิซื้ออยู่ที่สามบาทแปดสิบแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะถึงสี่บาทได้ก็ยังถือว่าเป็นปีที่สดใสสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับนี่คือสินค้าเกษตรตัวที่สองนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามนะครับก็คือสับปะรดนะครับสับปะรดอ่าสับปะรดพี่น้องอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับก็มีหลายๆพื้นที่ปลูกนะครับโดยเฉพาะแถว ภาคใต้นะครับแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับแถวเพชรบุรีเนี่ยจะเห็นว่าปลูกสับปะรดเยอะปีนี้ราคาสับปะรดอยู่ที่เจ็ดบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับก็ถือว่าเมื่อดู ลักษณะกราฟตัวนี้เห็นแล้วนะครับว่าสีเขียวลูกศรที่มาที่สีเขียว ก็แสดงว่าเป็นราคาที่อุ่นใจได้ก็คือยังราคาสูงนะครับยังห่างไกลสีเหลืองอยู่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับโดยมีเป้าหมายคือสิบบาทนะครับสีแดงนี่ก็คือเป็นราคาที่เรียกว่าขาดทุนราคาต่ำนะครับนี่คือสับปะรดนะครับก็เจ็ดบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมก็ราคาก็ยังสูงครับ ตัวที่สี่นะครับปาล์มน้ำมันปาล์มน้ำมันนี้เป็นมหากาพย์นะครับณปัจจุบันเนี่ยทางเกษตรกรพี่น้องที่ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับก็ยัง มองว่าราคาค่อนข้างจะต่ำนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะปีที่แล้วราคาปาล์มน้ำมันทะลุแปดบาทนะก็คือทะลุสีเขียวนะครับปีที่แล้วนี่เป็นปีทองมากครับ แต่พอปลายปีจนมาถึงต้นปีนี้ราคาไล่ตกลงมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันอยู่ที่สี่บาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะเมื่อเทียบเป็นดัชนีราคาแล้วเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ในสีเหลืองก็คือเฝ้าระวังหรือว่ากำลังจะเข้าสู่ต่ำนะแต่จริงๆแล้วเคยไปสีแดงมาแล้วนะครับนี่คือ ตอนนี้ราคาเริ่มขยับกลับขึ้นมาด้านจะเข้าสีเขียวเฉยๆนะครับในส่วนของปาล์มน้ำมันปาล์มน้ำมันถ้าปีที่แล้วเดือนนี้ ราคาต้นเดือนกุมภา อยู่ที่ประมาณแปดบาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ยังอยู่ในเหลืองอ่อนยังไม่สิงสีแดงก็เป็นราคาที่แจ้งเตือนว่ามีโอกาสที่จะต่ำนะครับแต่ก็เด้งกลับมาแล้วครับราคาปาล์มน้ำมันนะครับ นี่คือตัวที่ห้านะครับปาล์มน้ำมัน ที่ราคาเริ่มจะต่ำแล้ว ต่อไป ตัวที่หกก็คือข้าวเปลือกนะครับตัวนี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรอ้างอิงข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ราคาซื้อขายอยู่ที่ เก้าพัน หกร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อตันนะครับ เก้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อตัน เมื่อดูจากสเกลจะสังเกตว่าราคาเริ่มต่ำแล้วนะครับ ใกล้จะเข้าสู่สีแดงแล้วก็คือถือว่าค่อนข้างจะต่ำแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับด้านดูจากลักษณะ ตัว ลูกศรที่ชี้นะครับ ก็อีกนิดก็จะเข้าสู่สีแดงแล้ว เพราะฉะนั้นราคาก็เฝ้าจับตา ดูนะครับว่าอาจจะต่ำนะครับในส่วนของข้าวเปลือกเจ้าความชื้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับที่ พี่น้องเกษตรกรหรือว่า เอฟ ซี ที่ดูคลิปผมหลายๆท่านนะครับค่อนข้างจะปวดโคน ในส่วนของ ราคายางพารานะครับปีนี้นะครับปีที่แล้วเนี่ยวันช่วงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดราคายางพาราอยู่ที่ประมาณหกสิบเอ็ดบาทหกสิบบาทนิดๆนะครับยางพาราแผ่นดิบชั้นสามนะครับ แต่พอมาปีนี้ปุ๊บเนี่ยราคาตกลงมานะครับสีแดงนะครับนับนับว่าเป็นสินค้าเกษตรที่ราคาต่ำที่สุด ในปีนี้นะครับในต้นปีนี้ในส่วนของยางพาราแผ่นดิบชั้นสามนะครับก็คือ ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่สิบสี่บาทหกสิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับต่ำนะครับถ้าท่านผู้ชมอาจจะ คือเราไม่สามารถที่จะเอาสินค้าเกษตรแต่ละชนิดไปไปเปรียบเทียบราคาที่ซื้อต่อกิโลกรัมกันได้นะครับแต่ว่าตัวลูกศรตัวนี้แสดงให้เราให้เห็นว่าราคามันต่ำหรือมันสูงนะครับอย่างยางพาราเนี่ยสี่สิบสี่บาทหกสิบหกสตางค์เนี่ยราคาต่ำนะครับก็คืออยู่ในแถบสีแดงแล้วถือว่าเป็นราคาสินค้าเกษตรที่ ต่ำที่สุดนะครับในในในขณะนี้นะครับในช่วงต้นปี แล้วก็เกษตรกรหลายๆท่านก็เป็นกังวลนะครับราคาก็เริ่มต่ำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะปีที่แล้วขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ หกสิบกว่าบาทนะครับ หกสิบกว่าบาทก็คือมาด้านสีเขียวละแต่พอ ต้นปีนี้ก็คือประมาณเดือนที่สองของปีนี้ราคาก็ ตกลงไปอีกนะครับก็เป็นในส่วนของ ยางพารานะครับ ก็คืออ้างอิงยางพาราแผ่นดิบชั้นสามนะครับก็ราคายังต่ำนะครับ ก็เป็นสรุปภาพรวมของสินค้าเกษตรนะครับ ผมสรุปให้ดูนิดนึงนะครับสินค้าเกษตรที่ดูสดใสในช่วงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนที่เป็นนี้นะครับก็คือที่ราคาดีก็จะมีข้าวโพดนะครับข้าวโพดนี่ราคาสดใสมา สองสาม ปีแล้วนะครับตามด้วยมันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังนี่ก็ราคายังดีนะครับ แล้วก็สับปะรดสับปะรดก็ราคาดีนะครับสามชนิดนี้ถือว่าราคายังดีในส่วนของต้นปีหกหกนะครับ ส่วนปาล์มน้ำมันเนี่ยช่วงต้นปีจริงปลายปีหกห้าถึงต้นปีหกหกก็คือถึงมกราราคาตกไปลงที่ลงไปถึงสามบาทนะครับตอนนี้ก็กระเตื้องขึ้นมานิดนึงแล้วก็มาลุ้นกันให้ไปต่อนะครับในส่วนของราคาปาล์มน้ำมัน แล้วก็ข้าวเปลือกเจ้าความชื้นก็ราคาก็ต่ำนะครับก็ ตกลงมาแล้วนะครับก็คือกำลังจะเข้าสู่สีแดงแล้วถ้าราคายังไม่กระเตื้องขึ้นนะครับ ส่วนตัวที่ตกมากที่สุดก็คือยางพารานะครับก็ยางพาราก็เป็นตัวที่ลงมาสีแดงค่อนข้างจะเยอะนะครับเมื่อเทียบกับสินค้าตัวอื่นก็ถือว่าเป็นสินค้าเกษตรที่ราคาตกมากที่สุดนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนมาถึงต้นปีนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ในการที่เอาข้อมูลมาแชร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณสอลานมันนะครับ ที่สนับสนุนในเรื่องของ การถ่ายทำคลิป YouTube ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้สถานที่ในการถ่ายหรือว่าให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์สารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับ ที่ให้การสนับสนุน ช่อง YouTube สอเกษตรวันหยุดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ช่องสอเกษตรวันหยุดทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่องหลักนะครับ ตอนนี้ก็ยอดผู้ชมก็ยอดผู้ติดตามประมาณ สองหมื่น แล้วก็ฝากทุกท่านช่วยแชร์ต่อนะครับ ช่วยแชร์ให้เพื่อนที่ทำเกษตรนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เราจะเข้าสู่สังคมเกษตรด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องเว็บเพจนะครับ Facebook สอเกษตรวันหยุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ TikTok ก็ เอส จุดเกษตรวันหยุดนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณครับ